สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน อย่างที่เรานะคะก็เคยได้มีการอัปเดตออกไปนะคะ เกี่ยวกับผลงานของยูกิว่าตอนนี้เรียกได้ว่าผลงานของเธอเนี่ยจะต้องบอกว่าปังมากๆมีงานเข้ามาเนี่ยตลอดเลย แล้วเรานะคะก็ได้เห็นงานของยูกิที่เรียกได้ว่าหลากหลายจริงๆนะคะแล้วแต่ละงานนะคะ ก็เรียกได้ว่าแฟนๆก็ได้แต่ติดตามสนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับผลงานนะคะของทางยูกิเพ็ญผกาไหทองคำส่วนใหญ่นะคะเราก็จะเห็นเป็นงานคอนเสิร์ตที่เธอเนี่ยเรียกได้ว่าคิวงานเต็มแน่นมากๆ แล้วก็ถือได้ว่าตอนนี้เดินสายออกงานนะคะสำหรับงานคอนเสิร์ตของเธอ แฟนๆเองนะคะก็ได้แต่ติดตามส่งกำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะคะยูกิเนี่ยอยู่ตลอดเลย แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะยูกิเองนะคะเธอก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะถึงเพลงใหม่ของเธอครั้งนี้น่าจะเป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมานะคะในฐานะของยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเพราะว่าก็ถือได้ว่าเป็นเพลงแรกที่เธอได้เข้าจากไหทองคำแล้วก็ได้มีการปล่อยเพลงนี้นะคะสำหรับเพลงฮักลาหน้าพ่อแลนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ถือได้ว่าเพราะมากๆ production การถ่ายทำ MV เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆ รวมทั้งครั้งนี้นะคะใน MV เราก็จะเห็นยูกิเนี่ยกับชุด 2 ชุด เป็นชุดสีดำกับชุดสีชมพูนะคะ รวมทั้งท่าเต้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าปังมากๆเลยสำหรับเพลงนี้ของยูกินะคะ เธอเองก็เต็มที่มากๆเพื่อเพลงนี้ของเธอ บรรยากาศในอัดเสียงนะคะ ก็มีแบบว่าอาจารย์ชื่อดังที่มาควบคุมการอัดเสียงนะคะ มาช่วยดูแลนั่นเองก็ถือได้ว่าเพลงนี้เนี่ยนะคะก็ได้หลายๆฝ่ายหลายๆส่วนเนี่ยคอยช่วยดูแลจนทำให้เพลงนี้เนี่ยออกมาดีนั่นเอง แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าที่ได้มีการโพสต์นั่นเองนะคะ ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็พูดถึงนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ความปังก็คือเพิ่งปล่อยออกมาประมาณ 1 วันเนี่ยแต่ว่ายอดวิวนะคะแตะ 240,000 วิวแล้วก็ถือได้ว่าเร็วแล้วก็ไวมากๆเลยนะคะ ที่ยอดวิวเนี่ยขึ้นเร็วขนาดนี้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ความปังก็คือเพลงนี้เนี่ยติดในอันดับมาแรงของ YouTube ด้วยก็คืออยู่ในอันดับที่ 9 หลังจากที่ได้มีการปล่อยออกมานั่นเองนะคะ ครั้งนี้เองก็ทำเอายูกินะคะ เธอเนี่ยปลื้มมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ โดยยูกิเองนะคะ เธอเนี่ยนะคะได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ลงบนสตอรี่ของเธอนะคะทาง Facebook ส่วนตัว โดยยูกินะคะได้มีการโพสต์ว่าฮักลาหน้าพ่อแล 1 วัน 240,000 วิวแฮชแท็กอันดับ 9 ในมาแรง ขอบคุณทุกๆวิวจากพี่ๆแม่ๆแฟนคลับทุกท่านนะคะปลื้มใจมากๆค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความนะคะที่ยูกิเนี่ยเธอได้มีการโพสต์นะคะ เธอก็แบบว่าดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ ทั้งแฟนๆที่คอยติดตามคอยสนับสนุน แล้วก็ รอคอยเพลงนี้ของเธอ เพราะว่าเพลงนี้เธอก็ตั้งใจมากๆเลย แล้วหลังจากที่มีการปล่อยออกมาได้ไม่นานก็มีแฟนๆต่างแชร์ต่างคอมเมนต์ต่างกดไลค์กันเนี่ยเยอะมากๆ หลายๆ คนก็พูดถึงเพลงนี้นะคะว่าเป็นเพลงที่แบบว่าเพราะจริงๆ แล้วก็ด้วยความที่มีกลิ่นอายความเป็นหมอลำนะคะแล้วก็สื่อถึงความเป็นยูกิเพ็ญผกาเนี่ยได้ดีมากๆ ก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของยูกินะคะ รวมทั้งเนื้อเพลงก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการเป็นสาวชัยภูมิอะไรประมาณนี้เพราะว่ายูกินะคะ บ้านเกิดของเธอก็คือเป็นคนชัยภูมินั่นเองก็ถือได้ว่าเพลงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการเป็นตัวตนของเธอนะคะแล้วก็มีการพูดถึงทำนองเพลงอะไรต่างๆ ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงฮิตติดหูอีกหนึ่งเพลง ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยอดวิวเนี่ยถึงขึ้นเร็วขนาดนี้นะคะ รวมทั้งก็ได้มีการแบบว่าโพสต์ออกมานะคะแล้วก็ติดในอันดับมาแรงด้วยเราก็ปลื้มใจจริงๆนะคะ ครั้งนี้ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันได้หวังว่าก็จะยอดวิวทะลุล้านวิวเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เพลงนี้เนี่ยดังๆปังๆกันต่อไป เรานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ยูกินะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ